สวัสดีจ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ป้าควร สิมาเฮ็ดคลิป พูดคุยกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนาะค่ะเนาะบ่แม่นไลฟ์สดเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง ป้าควรมานั่งเว้านั่งคุยกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆซื่อๆเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ป้าควร บ่อยู่บ้านเนาะค่ะเนาะเพราะว่าหมอนัด หมอนัดก็เลยสิไปเช็คร่างกายเนาะค่ะพี่น้อง ไปที่จังหวัดไปสุรินทร์เนาะค่ะเนาะพี่น้องโรงพยาบาลสุรินทร์ใหญ่ ป้าควรก็อยู่อำเภอรัตนบุรีเนาะค่ะพี่น้อง ป้าควรก็เดินทางเข้าไป ในตัวจังหวัดเนาะค่ะเนาะ จังหวัดสุรินทร์เนาะค่ะพี่น้อง ไปเช็คร่างกายหมอเพิ่นนัดเนาะค่ะพี่น้อง ก็เลยเฮ็ดคลิปพูดคุย ไว้เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้วันที่ยี่สิบหกเนาะค่ะพี่น้อง เฮ็ดคลิปพูดคุยไว้ พอได้เว้าได้คุยกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆพอได้ไปเยี่ยมยามถามข่าวกันเนาะค่ะเนาะพี่น้อง ช่วงนี้มันสุขภาพยังบ่ทันแข็งแรง ก็ หมอนัด วันที่ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดสองมื้อเนาะค่ะพี่น้อง เทื่อกลับมายามมันอ่อนมันเพลียเนาะค่ะพี่น้องยามมันบ่ทันมีเหือมีแรงหาคลิป ป้าควรก็เลยได้เฮ็ดคลิปพูดคุยไว้คุยกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนาะค่ะเนาะ ไว้ สามสี่มื้อพุ่นล่ะค่ะพี่น้องอย่าพาเบื่อป้าควรเด้อจะเด้อเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ คิดฮอดคิดถึงทุกท่านเนาะค่ะเนาะ ให้กำลังใจกัน โดยดีเสมอมาเนาะค่ะเนาะที่บ่ทอดทิ้งกันเนาะค่ะเนาะขอบคุณทุกกำลังใจที่เขามาให้กำลังใจป้าควรคนรักเกษตรเนาะค่ะเนาะ ช่วงนี้เหงื่อแห้งก็ยังบ่ทันมาเนาะค่ะพี่น้อง ยังบ่ทันมีเหงื่อมีแห้งคือเก่าเนาะค่ะเนาะ ยัง หาคลิปยังบ่ทันได้เนาะค่ะเนาะป้าควรก็เลยเฮ็ดคลิปพูดคุย มานั่งเว้านั่งคุยกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆไปเนาะค่ะเนาะ พอได้มีคลิปลงเนาะค่ะพี่น้องก็ขอกำลังใจจากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเขามาให้กำลังใจป้าควรนี่เด้อจะเด้อ อย่าเผาเบื่อเผานายเนาะค่ะเนาะช่วงนี้ ป้าควรก็สิไปมาหาแวเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเขาไปให้กำลังใจเพื่อนๆทุกท่านเนาะค่ะเนาะ แต่ก็บ่คือเก่าคือหลังก็ขอโทษขออภัยเนาะค่ะเนาะเพราะว่า สุขภาพยังบ่ทันดีเนาะค่ะพี่น้อง ยังบ่ทันแข็งแรงเนาะค่ะพี่น้อง <laughs> ยังหักคุณหมออยู่ช่วงนี้เนาะค่ะเนาะพี่น้อง ป้าควรก็เลยได้มาเฮ็ดคลิปพูดคุยกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนาะ โอ้ยจักสิเฮ็ดจั่งใดพี่น้องเอ้ย คลิปจังสิปังเนาะค่ะพี่น้อง ก็สู้สู้ไปนำกันเนาะค่ะพี่น้อง สู้ไป จักมื้อหนึ่งมันก็ต้องเป็นของเฮาละเนาะพี่น้อง จักสิว่าจั่งใด มันก็ ยากเนาะพี่น้อง กว่าสิได้มาแต่ละอย่างละแนวกว่าสิปังกว่าสิดังเนาะค่ะพี่น้อง เฮาก็ช่วยๆกันไปก่อนประคับประคองช่วยกันไปก่อนเนาะค่ะพี่น้อง ดูแลซึ่งกันและกันไปเนาะค่ะพี่น้อง ช่วงนี้ป้าควรก็ยัง หาคลิปบ่ทันได้พี่น้อง ก็เลยเฮ็ดคลิปพูดคุยกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆไปก่อนเนาะค่ะเนาะ ยังบ่ทันมีแฮงยัง เดินสายอยู่ เดินทางไปเข้าจังหวัดติดต่อกันหลายมื้อเนาะค่ะเนาะเดือนนี้ก็ เดือนนี้ก็สองมื้อพี่น้อง คิดฮอดคิดถึงทุกท่านเนาะค่ะเนาะ ฝากเป็นกำลังใจให้ป้าควรนี่เด้อค่ะพี่น้องเพื่อนๆทุกท่านเนาะค่ะเนาะ เบิ่งคลิปเว้าคลิปนั่งเมาม้อยของป้าควรไปก่อนเนาะค่ะเนาะพี่น้อง จั่งค่อย เบิ่งคลิปแนวอื่นเนาะค่ะเนาะช่วงนี้ ยังบ่ทันมีเหือมีแฮงเนาะค่ะเนาะ ฝากเป็นกำลังใจให้ ป้าควรนำในเด้อจ้ะเพื่อนๆพี่ๆน้อง <laughs> มาเฮ็ดคลิปนั่งเว้าพูดคุยกับเพื่อนๆพี่ๆน้องเนาะค่ะเนาะ เดือนก็บ่ขึ้นพี่น้องเดือนนี้ เดือนทั้งเดือนเนาะค่ะพี่น้อง บ่ได้พอได้สามสิบหกเซน ได้สามสิบหกเซนเดือนนี้พี่น้อง ก็สู้ๆไปซั่นแหล้วเนาะพี่น้อง ว่ายากก็ยากว่าง่ายก็ง่ายเนาะค่ะพี่น้อง เพื่อนๆที่กำลังเฮ็ดช่องยังบ่ทันได้เติบโตปานใดก็ คันได้ยินคลิปป้าควรเว้าอย่าเพิ่งท้อแท้เด้อค่ะเด้อสู้ต่อไปเนาะค่ะเนาะพี่น้อง สู้จักมื้อหนึ่งอาจสิเป็นของเฮาก็ได้เนาะค่ะพี่น้อง แต่ว่ามันก็ยากยากเติบอยู่ ตามป้าควรสู้มาเนาะค่ะเนาะ หาเหรียญนี่หายากสุดๆเลยค่ะพี่น้อง หาชั่วโมงหา หลังคามันยังหาง่ายกว่าเนาะค่ะเนาะ ได้สิบแล้วก็ยังร้อยได้ร้อยก็ยังต้องรอร้อยอีกเด้อค่ะพี่น้อง สำหรับป้าควรนี่ก็ ปีละร้อยก็จักสิได้บ่ได้เนาะค่ะพี่น้อง แต่ก็สิสู้เนาะค่ะเนาะเพราะว่าเฮ็ดเพราะใจฮักเฮ็ดเพราะเฮ็ดมีแล้วมีความสุข เนาะค่ะเนาะเฮาต้องเฮ็ดด้วยใจฮักเฮาต้องฮัก ทางนี้เนาะค่ะเนาะพี่น้อง เพื่อได้เว้าได้คุยกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆไกลๆปานใดก็ได้เป็นเพื่อนกันได้คุยกันฮักกัน ให้ความฮักความผูกพันกันญ้อน ไอ้ YouTube นี่แหละเนาะค่ะเนาะคันป้าควรบ่ได้เฮ็ด YouTube ป่านนี้ก็สิจักสิไปตกไสบ่พี่น้อง ได้เข้ามาในจุดๆนี้แล้วก็รู้สึกว่ามีความสุข ในบั้นปลายชีวิตของป้าควรเนาะค่ะเนาะป้าควรก็อายุก็หลายเติบแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ก็ หาหนทางมันก็สิให้คือเด็กน้อยเพิ่นมันก็บ่คือดอกเนาะค่ะเนาะ ก็เฮ็ดเพื่อความสนุกเฮ็ดเพื่อความฮัก เพราะว่าใจรักเนาะค่ะเนาะในในในจุดจุดนี้เนาะค่ะเนาะ เฮ็ดมาแม่นสิขึ้นบ่ขึ้นก็สิสู้ต่อเนาะค่ะพี่น้อง ขึ้นบ่ขึ้นก็ตามเนาะค่ะพี่น้อง ก็สิค่อยไปเรื่อยๆจั่งซี้เนาะค่ะพี่น้องสู้จนว่า สิหมดความสามารถพู้นล่ะเนาะค่ะเนาะ ก็อย่าเพิ่งท้อแท้เนาะค่ะเนาะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมันก็ยังมีหนทาง ที่เฮาสิสิก้าวเดินไปเนาะข้างหน้าเนาะค่ะเนาะ ก็ สำหรับคนสูงวัยจั่งป้าควรเนาะค่ะเนาะมันก็ยากอยู่ แต่ว่าป้าควรก็เฮ็ดเพราะว่าป้าควรมีความสุขในจุดๆนี้เนาะค่ะพี่น้อง ก็ได้เฮ็ดได้เว้าได้ พูดได้คุยกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆเนาะก็มีความสุขไปแต่ละมื้อละมื้อเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าบ่ได้หวังอิหยังหลายเนาะค่ะเนาะ ก้าวไปข้างหน้าก็คือสิก้าวยากอยู่เพราะว่ามัน อายุหลายแล้วเนาะค่ะเนาะพี่น้องสมองมันก็บ่ไปสุขภาพมันก็บ่ให้เนาะค่ะพี่น้อง มันหลายๆอย่าง แต่ป้าควรก็สิสู้จนสุดความสามารถพู้นล่ะเนาะค่ะพี่น้องเพื่อสิได้อยู่กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆไปดนๆเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะคลิปนี้ป้าควรก็สิขอจบไว้เพียงแค่นี้เนาะค่ะเนาะคลิปพูดคุยเนาะค่ะพี่น้องบ่แม่นไลฟ์สดเนาะค่ะเนาะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ป้าควรคนรักเกษตรนำเด้อค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคลิปนี้ป้าควรก็สิขอจบไว้เพียงแค่นี้เนาะค่ะพี่น้องขอบคุณและสวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เขามาให้กำลังใจเนาะค่ะเนาะ ขอบพระคุณมากมาย